หลังเนี้ยครับโชคดีหน่อยก็คือทางโครงการลงเสาเข็มให้แล้วก็จะลดค่าใช้จ่ายปกติผนังบ้านตรงเนี้ยเวลาเราจะปูกระเบื้องใช่ไหมครับมันจะเป็นผนังบ้านที่แบบเป็นเรียบมาเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อาจจะต้องทำลายทำร่องเพื่อเวลาปูกระเบื้องอ่ะมันจะได้ปูนกาวจะได้ยึดเกาะตามร่องได้ผมรู้ว่าบางคนอ่ะอาจจะกังวลว่าแบบว่าโอ้ยฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วจะดีไซน์ยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆเลยอยากให้ลูกค้าครับพูดออกมาก่อนปกติสเปคบริษัทเราครับเราจะไม่ได้ใช้ผนังร่วมกับโครงการเลยสมมติว่าถ้าคุณใช้เพื่อนบ้านใช้แล้วเวลาเจาะยึดมันเหมือนแบบรับโหลดทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งครับก็คือจะมีเรื่องพวกกลิ่นนะครับที่อาจจะมีขึ้นมาบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านเอเวอร์ซิตี้นะครับแถวรามอินทราหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมห้องครัวและโซนซักล้างโดยที่หลังเนี้ยครับโชคดีหน่อยก็คือทางโครงการลงเสาเข็มให้แล้วก็จะลดค่าใช้จ่ายไปได้บ้างนะครับแต่ที่เหลือรายละเอียดต่างๆอ่ะเป็นตามแพ็กเกจหมดเลยจะสวยงามแค่ไหนหรือว่าน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับตามกันไป ครับแล้วเราก็มาอยู่ตรงบริเวณส่วนที่เราได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างนะครับบอกก่อนครับว่าหลังเนี้ยครับพอดีทางโครงการนะครับเขามีงานฐานรากมาให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราใช้แพ็กเกจใช่ไหมครับมันก็จะหัก refund พวกค่าเข็มอะไรอย่างงี้ไปแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงว่าอาจจะต้องมีปรับพื้นเทพื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าดูตามหน้างานอีกทีนึงครับเพราะบางทีเขาเทมาให้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเนี้ยเราต้องฝังท่อพวกน้ำทิ้งน้ำดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีฝังไปแล้วแล้วมันยังต่ำอยู่หรือว่าปูกระเบื้องจบไม่ได้เราก็อาจจะต้องเทพื้นเพิ่มเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าชัวร์ๆเลยนะครับก็หลังนี้ก็จะ refund เข็มให้ ครับผมแล้วก็มาดูส่วนต่อเติมห้องครัวเห็นไหมครับ ตามสเปคบริษัทปกติเลยครับแพ็กเกจเราจะมีอะไรให้บ้างก็คือมีเคาน์เตอร์มีกระเบื้องผนัง3ด้านนะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างจานตัวซิงค์ล้างจานเนี่ยก็คือแล้วแต่ลูกค้าเหมือนกันนะครับว่าอยากได้เป็นซิงค์เล็กซิงค์ใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถแทนกันได้นะครับแต่ว่าถ้ามีอันไหนที่มันซิงค์แปลกกว่าเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมาคุยกันเรื่องราคาอีกทีนึง โอเคครับหลังนี้เคาน์เตอร์ตัว L ความยาวประมาณ1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรครับตามปกติตามการใช้งานโดยทั่วไปเลยนะครับ สไตล์กระเบื้องนี่สวยมากเลยครับน่าเป็นแนวแบบว่า โมเดิร์นหน่อยๆถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีแบบแซมขาวแซมดำอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ ตามที่ลูกค้าชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราก็พอมีแนะนำไปแล้วบ้างแต่ว่าถ้าที่เราแนะนำไปไม่ตรงใจลูกค้าก็สามารถบอกเราได้แล้วก็สามารถทำตามให้ตามความต้องการก็ได้นะครับเพื่อแบบว่าแต่ละคนมีดีไซน์หรือมีความคิดในหัวไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าก็ได้ความดุดันมากๆเลยครับ แบบ top สีดำหน้าบานแบบว่าสีออกเข้มๆลายไม้อย่างเงี้ยครับแล้วก็กระเบื้องผนังสีดำอีกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับโหแบบดุดันมากเจ้าของบ้านหลังนี้ โอเคงานห้องครัวก็ประมาณนี้ครับ อ๋อจริงๆครับในแพ็กเกจจะมีอีกอย่างก็คือผมจะแนะนำให้ฟังก็คือปกติครับกระเบื้องผนังอ่ะเราจะปูให้3ด้านใช่ไหมครับก็จะมีด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านตรงนี้แต่ฝั่งนี้เราจะไม่ได้ปูให้นะครับฝั่งนี้คือลูกค้าเขาขอให้เราเพิ่มในใบราคาให้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มให้ตรงนี้มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มหน่อยหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับปกติผนังบ้านตรงนี้เวลาเราจะปูกระเบื้องใช่ไหมครับมันจะเป็นผนังบ้านที่แบบเป็นเรียบมาเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อาจจะต้องทำลายทำร่องเพื่อเวลาปูกระเบื้องอ่ะมันจะได้ปูนกาวจะได้ยึดเกาะตามร่องได้อย่างผนังที่เราปูให้ตามแพ็กเกจอ่ะตรงนั้นอ่ะก่อนที่ตอนที่เราฉาบผนังหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเตรียมพื้นผิวไว้แล้วบ้างนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นผิวขรุขระให้ปูกระเบื้องผนังได้นะครับถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะปูแบบนี้ด้านฝั่งตัวบ้านด้วยก็ต้องแจ้งมาก่อนว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลถึงเราใช้เมตร20คุณลองดูประมาณนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับคร่าวๆเนี่ยประมาณเมตร20ซึ่งเมตร20เนี่ยจะรองรับทั้งซิงค์ขนาดใหญ่หรือว่าอะไรครับที่มีขายโดยทั่วไปในท้องตลาดนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อประมาณไหนมาหรือแบบไหนมามันรองรับได้หมดแต่สมมติว่าคุณรู้ในแผนในหัวคุณแล้วว่าอยากได้ซิงค์เล็กๆเนี้ยแล้วเอาพื้นที่ตรงอื่นไปใช้ทำอย่างอื่นแทนหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งได้เราสามารถเกาะให้ตามขนาดหน้าบานก็ได้หรือว่าคุณซื้อหน้าบานเล็กๆมาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วอยากแบบให้มันเป็นช่องเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ทำให้ได้ตามระยะของหน้าบานนะครับยกถ้ายังไม่เข้าใจเรายกตัวอย่างอันนี้เป็นเมตร20ใช่ไหมครับแต่เป็นบานคู่มันก็เลยจะดูยาวอย่างนี้แต่พอเป็นข้างหลังผมเห็นไหมครับจริงๆอ่ะตรงเนี้ยก็จะเป็นเมตร20เหมือนกันซึ่งปกติแล้วในแพ็กเกจก็จะติดหน้าบานคู่ให้แต่ทีเนี้ยเขาลูกค้าเขาไม่ชอบเขาเลยขอเปลี่ยนเป็นสองอันนี้แทน ครับมันก็ทำได้เหมือนกันครับ อย่างอันนี้ครับที่เขาใส่เข้าไปก็คือจะเป็นหน้าบานแก๊สเห็นไหมครับหน้าบานถังแก๊สอะมันจะเรียบติดกับพื้นไปเลย ครับเพื่อที่จะให้เข็นแก๊สใส่แก๊สเข้าไปได้ ส่วนตรงนี้ครับหน้าบานเดี่ยวใช่ไหมครับก็จะมีขอบวงกบหน่อยหนึ่งเพราะว่าไว้เก็บของอะไรตามปกติครับ ก็ตามการใช้งานจริงอะครับบานแก๊สก็เพื่อที่จะไม่ต้องแบบยกแก๊สหนักหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็เป็นลิ้นชักครับ นี่ครับนี่เพิ่งจะกำลังจะส่งงานเลยครับยังไม่ได้แกะหรือว่าอะไร เห็นไหมครับหน้าบานก็ได้ถูกยกขึ้นสูงจากขอบอะไรเงี้ยครับถ้าผมแนะนำก็ยกขึ้นสูงดีกว่าน่าจะสวยกว่าครับ พวกไอตัวระบบไฟครับหลักๆเลยในแพ็กเกจครับ ไฟส่องสว่างเราจะมีให้2จุดก็คือ2ด้านบนอันนี้แล้วก็อันนึงก็คือ แผ่นฝ้าช่องแสงตรงนี้ครับเพื่อรับแสงจากธรรมชาติหรือว่าอะไรนะครับอันนี้ระบบไฟอย่างหนึ่งแล้วระบบไฟอย่างก็คือเรื่องของปลั๊กเสียบไฟนะครับปลั๊กเสียบไฟอาจจะมีทั้งหมด3จุดหลักๆเลยที่ใช้กันบ่อยก็คือเป็นปลั๊กของฮูดก็คือตรงนี้ครับตัวนี้มันอาจจะเสียประโยชน์หน่อยนึงเพราะว่าฮูดมันอยู่สูงใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นปลั๊กของตัวหนึ่งของมันไปเลยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำที่ติดนะครับก็คือจะเป็นมุมนี้ครับเพราะมุมนี้คุณอาจจะแบบมีหม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถใช้ร่วมกับตรงนี้ได้และอีกจุดหนึ่งนะครับก็ที่อยากแนะนำก็คือจะเป็นของพวกตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าครับที่อยู่ตามมุมนี้ส่วนถ้าคุณไม่ได้ย้ายแทงน้ำปั๊มน้ำครับพวกระบบไฟของมันก็จะมีให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะคือ3จุดถ้าใช้หลักๆนะครับที่ใช้กันทั่วไปมันก็จะเพียงพออยู่แล้วแต่ว่าถ้าอย่างคุณอยากได้เพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นคุณจะติดพัดลมผนังนี้ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะต้องติดปลั๊กเพิ่มจุดหนึ่งแต่ตรงนี้ดีหน่อยคือเขาอะครับมีพัดลมดูดอากาศด้วยเพราะฉะนั้นอะเราก็ได้ติดปลั๊กตัวเดียวแล้วก็ใช้ได้2ตัวเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยพวกนี้เราติดตั้งให้ฟรีหมดนะครับแต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันไม่มีปลั๊กไฟให้หรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีคิดค่าบริการปลั๊กเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ โอเคแล้วเราก็มาดูในส่วนของโซนซักล้างกันอ๋อนี่ครับ อันนี้จะเป็นประตูกระจกสไลด์ที่เรามีให้ในแพ็กเกจเหมือนกันนะครับสีตรงนี้คุณสามารถเลือกกรอบเฟรมได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำก็แล้วแต่ที่คุณชอบแล้วก็ตัวกระจกเนี้ยจะมีให้เลือกหลักๆก็คือ2สีนะครับก็คือเป็นแบบใสกับแบบเขียวตัดแสงแล้วแต่ว่าถ้าอยากแนะนำก็เขียวตัดแสงครับน่าจะสวยกว่า แล้วในแพ็กเกจเราครับเราก็จะแถมตัวมุ้งลวดเนี่ยมาให้ด้วย เพื่อในการใช้งานแบบรับลมหรือว่าอะไรครับโดยเฉพาะว่าบ้านทาวน์โฮมครับมันจะเป็นแนวแบบว่าผนังรอบด้านใช่ไหมครับบางทีเราก็ต้องการอากาศบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเปิดให้มันถ่ายเทไหมครับถ้ามีมุ้งลวดด้วยก็ดีมันก็อาจจะแบบ ลมวิ่งผ่านโฟได้หรือว่าอะไรเงี้ยครับไม่งั้นอาจจะร้อน โอเคแล้วก็มาดูที่โซนซักล้างครับ นี่จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะครับอันนี้บอกเลยว่ามันจะเป็นผนังของโครงการใหม่อีกทีนึงเราแค่เก็บงานทาสีเฉยๆส่วนในตัวห้องครัวเนี่ย คือปกติสเปคบริษัทเราครับเราจะไม่ได้ใช้ผนังร่วมกับโครงการเลยเราจะก่อใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้มันไป ดึงหรือว่าไปติดอยู่กับตัวของเก่านะครับคุณลองสังเกตนะครับก็คือสมมติว่าเขาผนังให้แล้วจริงๆใช่ไหมครับของรั้วโครงการอ่ะสมมติว่าถ้าคุณใช้เพื่อนบ้านใช้แล้วเวลาเจาะยึดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะทะลุเข้าหากันหรือว่ามันเหมือนแบบรับโหลดทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยครับเราเลยจะไม่นิยมใช้ตัวรั้วของโครงการเราจะใช้แบบเป็นก่อใหม่ดีกว่าสบายใจกว่าดีกว่าอะไรเงี้ยครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นงานปูกระเบื้องปกติครับเก็บงานทาสี แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ สมมติว่าตรงในส่วนซักล้างที่คุณทำอ่ะมันมีบ่อพัก2บ่อหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับจุดหนึ่งอ่ะเราอยากจะเผื่อไว้ service อย่างนี้ก็ได้เราก็สามารถเอาฝาบ่อครับ มาปูกระเบื้องเป็นรูปตามนี้ นะครับก็สามารถยก service ได้ ในอนาคตนะครับแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งครับก็คือจะมีเรื่องพวกกลิ่นนะครับที่อาจจะมีขึ้นมาบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ฝาแบบนี้เราก็ service ได้เหมือนกันเราก็ใช้เป็นฝา6นิ้วแต่มันอาจจะแบบตักหรือว่าอะไรอย่างไม่ได้ก็อาจจะได้แค่ดูดอย่างเดียว ตรงนี้ก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถตักได้ตรวจนู่นตรวจนี่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ตามการใช้งานนะครับ ถ้าเหลือไว้ฝาหนึ่งก็ดีครับแต่ว่าอาจจะมีเสียอย่างเดียวครับก็คือเรื่องกลิ่นหลังคาหลังนี้รับเป็นเมทัลชีท PU ครับ เมทัลชีท PU ดีกว่ายังไงรู้ไหมครับเวลาสมมุติว่า
1 hour later.
เฮียอะไรวะ หลังคาที่เรามีให้ในแพ็กเกจนะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีท PE ซึ่งเมทัลชีท PE อ่ะมันจะเป็นหลังคาที่เป็นฉนวนบางนะครับก็จะมีร่องตามรอยตามรอนหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันเนี้ยครับที่ลูกค้าเลือกรับครับเป็นเมทัลชีท PU ทำไมเขาถึงเป็น PU รู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นเมทัลชีท PE ครับมันจะมีพวกร่องของรอยรอนนะครับและเขากลัวแบบว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาได้หรือว่าอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเมทัลชีท PU อ่ะก็ดีก็คือเรื่องแบบป้องกันพวกแมลงอะไรเงี้ยเพราะว่าแผ่นหน้าแผ่นจะสัมผัสติดกับเหล็กเลยมันก็จะไม่มีรูเข้าหรือช่องเข้าอะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งที่มันได้รับผลประโยชน์พ่วงมาด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของความเย็นยังไงฉนวนหนามันก็จะซับพวกเรื่องความร้อนหรือว่าอะไรเงี้ยครับได้ดีกว่าฉนวนพวกฉนวนบางอยู่แล้ว ครับแล้วก่อนจากไปนะครับอยากทิ้งท้ายนิดนึงตัวเคาน์เตอร์เนี่ยครับ จริงๆอ่ะเราได้รับโจทย์มาเลยว่าชอบเคาน์เตอร์สไตล์ที่แบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับก็คือจะเป็นโทนสีดำเลยแต่ว่าก็อยากให้มีสีขาวบ้างนิดนึงบางทีผมรู้ว่าบางคนอาจจะกังวลว่าแบบว่าโอ้ยฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วจะดีไซน์ยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆเลยอยากให้ลูกค้าครับพูดออกมาก่อนหรือว่าแจ้งเรามาก่อนว่ามีตรงไหนเป็น reference หรือว่าอยากได้มุมไหนหรือว่าอะไรครับเราก็จะแนะนำแนวกระเบื้องให้อีกทีนึงอย่างไรครับเขาก็อยากมีสีขาวบ้างสีดำสลับขาวบ้างเพื่อที่จะให้มันรับกันอะไรครับแล้วก็วิธีการเลือกหน้าบานจะเลือกยังไงเพื่อที่จะให้มันเข้าและกลมกลืนกับตัว กระเบื้องผนังทั้งหมดอะไรเงี้ยครับและหลักๆเลยที่สำคัญก็คือที่จะตัดจุดเด่นของห้องครัวนะครับก็คือพวกกระเบื้องพื้นเห็นไหมครับตรงอื่นอ่ะมันเป็นมุมสีดำสีขาวอะไรหมดแล้วใช่ไหมครับแบบเป็นโทนเบาไม่ก็หนักไปเลยใช่ไหมครับพอเรามา ตัดจบด้วยพวกกระเบื้องพื้นไม้ครับยังไงมันก็จะรับกับทุกแนวหรือว่ารับกับทุกสีได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนสีเชื่อมตรงกลางเพื่อที่จะให้ พวกแนวมิติหรือว่าอะไรเงี้ยมันดูลอยขึ้นมาครับ อันนี้คือหลักๆเลยไม่ต้องกังวลเลยครับคุณมีสิทธิ์ที่จะช่วยกันคิดช่วยกันดีไซน์กับเราขอแค่เพียงคุณแจ้งมาเท่านั้นนะครับเราก็จะแนะนำให้ว่าตรงไหนควรเป็นยังไงหรือว่าอะไรบ้างครับแต่ว่าถ้าสิ่งที่เราแนะนำไปไม่ถูกใจก็คุณก็ว่ากันอีกทีก็ได้ว่าคุณอยากได้เพราะอะไรหรือว่ามุมมองเป็นยังไงหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ครับเรื่องเคาน์เตอร์หรือว่าการออกแบบไม่ต้องซีเรียสเลยครับแล้วก็ผมเคยมีพูดอยู่คลิปนึงใช่ไหมครับเรื่องการที่สมมุติว่าเราทำเคาน์เตอร์มา ใช่ไหมครับระยะเมตร 20แต่มันดันเหลือช่องตรงนี้เราจะทำยังไงได้บ้างที่จะพวกก่อไอที่แถมไปหรือว่าอะไรที่ผมเคยพูดไป หน้างานนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมผนังหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะทำได้แต่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับตรงเนี้ยมันเป็นพวกมุมกระจก ซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นมุมกระจกเนี้ยยังไงเราก็ต้องเว้นไว้หรือว่าอะไรครับหลักๆเลยถ้าจะต้องเว้นไว้จริงๆใช่ไหมครับก็เว้นไว้สักประมาณ20เซน30เซนก็ได้ครับเผื่อไว้ใส่พวกถังขยะเวลาประกอบอาหารเสร็จใช่ไหมครับอย่างเช่นเจียวไข่อย่างเงี้ยก็ต่อไข่เสร็จแล้วก็ใส่ถังขยะได้เลยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทำไม่ได้แต่ว่าเราก็พยายามคิดไม่ให้ดูแบบว่าเว้นไว้เฉยๆหรือว่าอะไรครับก็แล้วแต่คุณลูกค้าอีกทีนึงว่าอยากได้แบบไหนแต่ว่าก็อยากแนะนำแค่นี้นะครับถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็นผนังหมดเลยอ่ะเราแถมให้ฟรีเลยให้มันเกาะให้เต็มเลยแต่ว่าถ้ามันดันมีประตูกระจกอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้ก็เรื่องที่อยากแจ้งไว้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานรีวิวห้องครัวทาวน์โฮมนะครับ หลังนี้คือใช้ตามแพ็กเกจทุกอย่างหมดเลยมีอย่างเดียวก็คือ refund เรื่องเสาเข็มออกครับที่เหลือก็เป็นตามรูปแบบบริษัทปกติเลยครับครับถ้าใครสนใจห้องครัวสวยๆแบบนี้หรือว่าสนใจดีไซน์อะไรแบบนี้ก็ทักกันเข้ามาปรึกษาได้ครับบริษัท DMT Construction and Building ยินดีรับงานบริการต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานรีโนเวทงานทำห้องครัวหลักๆเนี่ยครับงานลงจอดรถหลังคาลงจอดรถหรือว่าจะเป็นงานแบบทาสีรีโนเวทตัวบ้านรอบบ้านหรืออะไรได้หมดทุกอย่างเลยครับขอให้คุณทักเข้ามาปรึกษากับเราก่อนถ้าใครยังไม่มั่นใจหรือว่าคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาจุดไหนอะไรยังไงนะครับก็ปรึกษาเข้ามาได้เช่นกันเรายินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าคุณจะติดปัญหาตรงไหนครับขอแบบมีรูปมามีอะไรมาอย่างเงี้ยครับส่งมาให้เดี๋ยวมีแอดมินครับคอยประเมินให้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นสำรวจหน้างานฟรีอยู่นะครับแล้วก็ส่วนลดท้ายบิลอีก 5% ถ้าใครสนใจ ชอบห้องครัวสวยๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับติดต่อเข้ามานะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ครับถ้าอยากคุยสอบถามอะไรผมจะพยายามเข้ามาช่วยตอบอะไรทีนึงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ